ข้าข้าพระพุทธเจ้า นายตรีวิทย์ พนาลัยสมบูรณ์ เป็น เป็นนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเอ็ดครับ ผมอยากจะขอบคุณในหลวงที่ ดูแลพวกเรามาตลอด ดูแลเรื่องอาหารการกินที่โรงเรียน ดูแลที่นอนมีที่พักฟรีให้ รวมทั้งดูแลพวกเราทั้งประเทศ ผมเป็นคนกะเหรี่ยงที่ ที่ได้รับโอกาส ที่ได้เข้าเรียนในโรงเรียน ที่ดีที่สุด สำหรับผมนะครับ อยากจะขอบคุณในหลวง แล้วก็จะสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี ของโรงเรียน และต่อไปจะเป็นผู้ผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณในความคิดที่ดี ทุกคนมีความคิดที่ดี เรามีความคิดที่ดี บ้านเมืองปลอดภัยแน่